ผมนาวาเอกภูวดลสิริพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นหัวหน้าสถานีฝึกที่หนึ่ง การค้นหาและช่วยชีวิตครับ สถานีที่หนึ่ง การค้นหาและช่วยชีวิตนี้ เราจำลองสถานการณ์ เป็นสถานการณ์ที่เกิดเหตุในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในพื้นที่ น้องๆที่มาฝึกในสถานีนี้นะครับ จะได้รับการเรียนรู้ถึงเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เรามีในการค้นหาผู้ประสบภัย ทั้งการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ค้นหาทางกายภาพ รวมถึงได้ฝึกการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงการกู้ชีพในเบื้องต้น การดับเพลิงนะครับ การใช้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ในภาวะที่เกิดอัคคีภัย ทางนี้ก็จะทำให้น้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนในสถานีนี้ ได้ใช้องค์ความรู้ในการนำไปเผชิญภาวะวิกฤตที่จะเกิดขึ้นได้ ทำให้พี่น้องประชาชน ที่เป็นที่รักของเราทุกคนได้รับความปลอดภัย ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที อันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ